มามา ไอ้น้องน้องคิดจะหาเรื่องพี่เหรอน้องสาว อู้ แต่พี่ได้ยินน้องบอกว่าจะมาหาเรื่องพี่ไอพี่ไอนั้นจะสวย ฮ่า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 
พี่ไอกินยาเขย่าขวดหรือเปล่าคะพี่ไออาการปกติไหมคะสนใจไปโรงพยาบาลศรีธัญญากับหนูไหมคะพี่
เฮ้ยน้องพูดแบบนี้หาเรื่องเหรอไอ้น้องอ่ะเฮ้ย
อ้าวน้องไปโรงพยาบาลศรีธัญญากับพี่ไหม เดี๋ยวแอดนะจะได้พาไปโรงพยาบาลน่ะอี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 ชิว เดี๋ยวพาไปหาหมอนะ หมอโรงพยาบาลศรีธัญญารับรองอาการหายแน่ๆเลยน้อง หายจริงนะน้อง
พี่ปกติเปล่าคะถ้างั้นพี่ไปหาหมอก่อนนะคะ